รวมกันถามนะก็จะรู้นะแล้วก็พวกทำเกี่ยวกับโรงสีอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ โอเค รู้เลยนะ
ก็จะรู้ครับ
ได้โอ้โหวันนี้เป็นเรื่องดีๆเฮียประโมทบอกเบอร์นิดหนึ่งครับถ้าเผื่อเขา
อืม
สอบถามมาว่าเอ๊ะ มันจะมีไม่มีมันหมดหรือยัง เรื่องราวเป็นยังไง
อ๋อเบอร์ ทองแดงครับ
อ่าไหนนวะนวะ นี่คือนวะนะ
นวะครับ
อ๋อเก้ามูลสาร
นะ ก้ามวลสารก็จะมาเรียกเป็นเนื้อนวะนะครับ
อ่า เรียกว่านวะโลหะ
ครับ
แหม นะนี่นะนวะโลหะ
ใช่ครับ
บูชาเท่าไหร่ครับเฮียครับ
เนื้อนวะโลหะนี่ บูชาที่เหรียญละ ทำบุญห้าร้อยบาทจะได้เหรียญหนึ่ง
ทำบุญห้าร้อยบาทหนึ่งเหรียญนะครับ
อืม
แล้วก็ ทองแดงล่ะ
ทองแดง ก็อยู่ที่เราสามร้อยบาท
สามร้อยบาท
ครับ
อันนี้ทำบุญนะ
ครับทำบุญใช่
นะ อันนี้เฮียประโมทก็เน้นเรื่องการทำบุญอย่างเดียวเลยนะครับบริษัทอะไรเราก็มีอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
ทำบุญไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็โชคดีอย่างที่เฮียเคยให้สัมภาษณ์ไว้ทุกครั้งนะ
ครับ
เวลากำลังแรงดีนะ
อ่าครับ
เรียกอะไรนะเฮีย
สองเจ็ดศูนย์เก้า
สองเจ็ดศูนย์เก้า รุ่นนี้ อ่าปุงเถากง
เหรียญรุ่นแรกของกรุงเถากงครับ
อ่าเหรียญลูกแรกรุ่นแรกนะครับ
อืม
กี่เหรียญนะอาจารย์
ทั้งหมดสามพันเหรียญนะ
สามพันเหรียญนะ
ทำให้ศาลเจ้า
โอ้โหแบบงดงามมากเข้มเข้มเลยนะ
อืม <laughs> มีทองแดงนวะ
มีกี่เนื้อนะ
แล้วก็อบาก้า ตะกั่วเงิน
อืม
นะครับ
ที่ที่ถืออยู่นี่คือทองแดง
ทองแดงครับ
อ่าไหนนวะนวะ นี่คือนวะนะ
นวะครับอันนี้ตอกเสร็จแล้ว
โอ้โห สวยงามมากเลยนี่ร้อยองค์
อย่างละสามร้อยองค์
อย่างละสามร้อยองค์ และไปหาเช่าได้ที่ไหนเฮีย
ที่ศาลเจ้าเลยครับ
ที่ศาลเจ้านะ
ครับผม
ไปไม่ถูกทำไง
ก็
นี่สวยมากเลย
นี่เนื้อนวะนะครับ
โอ้สวยมากเลยใครออกแบบนะเฮีย
อ่าคือทางประธานศาลเจ้าก็ออกแบบ
มีมีชื่อนะ
เราแล้วผมก็ร่วม อ่าเขาชื่อโกตานะครับ
อืม โกตานะครับ
อืม
ให้ท่านผู้ชมสมาชิกได้สบายใจนะ
อืมใช่
ไม่ได้ไม่งานนี้ไม่ได้มั่วมานะอ่านี่มีโค้ดเรียบร้อย
ไม่ได้มั่วครับมี มีโค้ดเรียบร้อย
นวะโลหะ
ครับ
คำว่านวะนี่คืออะไรบ้างเฮีย
ก็คือมี มีเนื้อทั้งหมดมีเก้าเนื้อมารวมกันถามนะก็จะรู้
ว้าโอเค
นะแล้วก็พวกทำเกี่ยวกับโรงสีอะไรพวกเนี้ย
รู้เลยนะ
ก็จะรู้ครับ
ได้โอ้โหวันนี้เป็นเรื่องดีๆเฮียปราโมทบอกเบอร์นิดหนึ่งครับถ้าเผื่อเขา
อืม
สอบถามมาว่าเอ๊ะ มันจะมีไม่มีมันหมดหรือยัง เรื่องราวเป็นยังไง
อ๋อเบอร์ เบอร์เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ
ได้
อ๋อ
จำได้ปะ
จำไม่ได้ หนึ่ง
เบอร์โทรศัพท์เฮียปราโมทนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ด
สี่สามห้าสี่
สี่สามห้าสี่
ครับ
นะครับศูนย์หกหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดสี่สามห้าสี่นะครับโหถ้าออกออกห้าสี่มาตกใจเลยนะ
สี่สามห้าสี่ครับ โอเค ออกไปแล้วครับ
<laughs> เอาไปแล้วเหรอ
เออเลขออกออกไปแล้ว
เออคราวที่แล้วพูดออกรายการ
ห้าเออเออ